สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะวิธีการใช้งานโปรแกรม Data Collection นะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Gowin รุ่น TKS สองศูนย์สอง ค่ะ อันดับแรกนะคะให้เรากดเข้าไปที่เมนูค่ะ ตัวนี้นะคะให้เราตั้งหน้าเป้านะคะสำหรับคลิปนี้เราจะยิงแบบ Non Prism นะคะ จะเลือกเป็น เอ็น พี นะคะ แล้วถ้ากด เอฟ สาม นะคะจะเป็นเปิดเลเซอร์ค่ะ เอฟ หนึ่ง จะเป็นเปิดไฟหน้าจอนะคะ จากนั้นนะคะเราไปที่เมนูค่ะ เลือก Data Collection นะคะ เราสามารถสร้างไฟล์ใหม่หรือว่านำไฟล์เดิมนะคะ ที่มีอยู่แล้วมาใช้ก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะสร้างไฟล์ใหม่นะคะ กด เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตั้งชื่อไฟล์นะคะ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะ เอฟ หนึ่ง โอ ซี ซี จะเป็นให้ใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องค่ะ กด เอฟ สี่ นะคะ เอ็น อี แซด ค่ะ ใส่ค่า N นะคะ จากนั้นนะคะให้กด เอฟ สาม บันทึกนะคะ เอฟ สอง นะคะจะเป็นให้ใส่ค่า backsight นะคะ ให้เรานะคะเล็งกล้องนะคะไปยังที่เราต้องการที่จะยิงค่า backsight นะคะเสร็จแล้วกด เอฟ สาม ค่ะ เอฟ สาม นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำการยิงนะคะ เช็คค่าพิกัดกดไปที่ เอฟ สาม ค่ะ พี ที นะคะจะเป็นให้ใส่ชื่อจุดนะคะ อันนี้จะเป็นจุดที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราเล็งกล้องนะคะ กด เอฟ สาม ค่ะ กด เอ็น อี แซด อีกครั้งค่ะ ตัวนี้กล้องก็จะคำนวณค่าพิกัดออกมาให้นะคะ จากนั้นกด เอฟ สาม เพื่อบันทึกนะคะ กล้องก็จะรันไปจุดที่สองนะคะ ให้เรากด เอฟ สี่ นะคะ อ ค่ะ จะเป็นการบันทึกแบบอัตโนมัติค่ะ เสร็จแล้วกด เอฟ สาม ค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะยิงจุดต่อไปนะคะ ก็กดยิงได้เลยค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม Data Collection ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน ค่ะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการพิโซซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ